สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า บรรยากาศลมเย็นๆ มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว เมื่อคืนนี่ก็ฝนตก แต่ว่าตกแป๊บเดียว มื้อนี้ก็มืดฝนอยู่ นี่คือเมนูอาหารเช้าวันนี้นะจ๊ะท่านผู้ชม เห็ดระโงกออก ใครว่าไม่ออกตบปากเดี๋ยวนี้ <laughs> เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาว อุ้ย จุ่มคือดอกใหญ่ใส่ มันออกมื้อสองมื้อแหละพี่น้องจ๋า
ของไผของอีแม่ปะนี่
เขาไปหามา
นี่อันนี้
ก็ได้พอแกงอยู่ไข่มันเนาะ แน่ใจว่าเป็นเห็ดระโงก บ่แม่นเห็ดระงากติ
ซุมเฮาแบ่งอยู่วัดแกงนะหมู่เคิ่งถุงยาง
เคิ่งถุงยางไง
มันบาน
มีแต่ดอกใหญ่ๆ อันนั้นนะ
เออ อันนี้บ่แม่นไผไปหาพี่น้อง สาวแสงสาววันไปวัด ไปเก็บแถววัดนั่นล่ะ เออ
มายังแกงให้
ก็เอามาลา ก็เลยแบ่งหันให้หลวงพ่อครึ่งหนึ่ง วัดครึ่งหนึ่งนะจ๊ะ ถ้าหลวงพ่อกินแล้วบ่เป็นหยังแสดงว่าเฮาก็กินได้
เฮาสิกินก่อนยังพอจ้ะ
เขาบอกคันเห็ดเบื่อมันสิแบบตีนตันเด้พี่น้อง เขาเอิ้นเห็ดละงากเนาะ มันคล้ายๆกับเห็ดละโงก ถ้าเห็ดละโงกมันตีนป่อง
ใครจะบ่รอดเนาะเจ้า
เห็ดละโงกเหลืองนะจ๊ะ แน่นี่ จี้ก็แซ่บเด้พี่น้อง จี้โรยเกลือนี่นะ โรยเกลือแล้วก็ไปปิ้ง
หัวมันวันตัวเจ้าหักเอา
แซ่บเนาะ เห็ดละโงกเหลือง มีเห็ดละโงกแดง มันก็สิออกเป็นหมู่คือกัน
เห็ดอันนี้นะได้แกงหนึ่ง เฮาได้เก็บจุ่มหนึ่งนะนะ
10 หมู่หนึ่ง 15 ดอก
15 ดอก
อยู่แถวใกล้ๆวัดนะ
ขอบหัว
อยู่ผากหนองคนละผาก
มื้ออื่นไปหาอยู่วัดบ่สนะ
อุ้ย เช้าๆ ยุงอยากหามเบิ่ง ยุงหามซุมเฮา
ซุมเฮานะยังนุ่งสิ้นขาวลอยป่า
ชึกแล้วไปเลยเฮ้ย สบายดี
สวัสดีท่านผู้ชม
ตื่นสวยได้เดี๋ยวนี้
สวัสดีตอนสายๆ ยายหยังเราก็ไปวัดคือกัน
โอ้
เราอยู่บ้านพุ้น
เอาแม่ยายท่านออกมา
ยัง เราก็ไปจำศีลอยู่วัด
เออ ซุมเฮาก็ไปจำศีล
อันนี้ของสาวแสงสาววันเอามาพี่น้อง ยายรุ่นได้จักดอกไปมื้อเช้านี่
ห้าดอก
ได้ห้าดอก
ได้แกงหนึ่ง
ได้ห้าดอกก็มาหาโม่หาคุยว่าเก็บในหั่นในนี่ บ่าวหมีก็ตื่นตั้งแต่ตี 4 พุ้นพี่น้อง มาสู่แม่น้องเมยไปป่าโคกใหญ่ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตั้งแต่เช้า
สบายดีจ้า
ปรากฏว่าย่างจนขาลาก บ่ได้จักดอก
บ่เคยเห็น เห็ดหน้ามอง แถวโคกอันนั้นเลย
บ่าวหมีไปบ่ได้จักดอกพี่น้อง ย่างจนขาลากนะ แสดงว่าป่าทางนั้นนะบ่ออก
แม่เห็ดอันนี้นะ อยู่บ่อนเฮาไปกับแม่ปิ่งนั่นเด้
อยู่ที่ใด
ป่าเนี่ย ทางผากห้องทาง
โอ้โห เช้าๆ หานไปหานดาด
ดมจนปูดอะผ้านั่น
มันก็ตั้งออกแต่บ่อนออก หม่องบ่ออกก็บ่ออกเด้
บ่ออก
แต่ว่าแถวนี้ก็พอได้เก็บอยู่ เขาเจ้าไปก็พอได้เก็บ เล็กๆ น้อยๆ
ใกล้เคียงแปะนะ เลี้ยวเข้าไปพะพุพะเวะอยู่เฮียงกันนี่
แต่เขาจะพาเฮาเก็บเห็ดละโงกเหลือง
ก็ไผ่แคมเทียงแล้วนะ เอา
ทางเฮาเข้าในดอนอันนี้ ทางเทิงนี้ ทางเฮาไปนี่
เห็ดละโงกนะมันออกหม่องเป็นแปน โนนหินแห่
แคมทาง
บ่อยากออกมันก็บ่ออก
แท้ซุมเฮาก็พอ
ป่าหาเห็ดก็บ่คือเก่าแล้วพี่น้องซุมื้อนี้
แปะ
เราได้เห็ดโอ้โห ใส่กันแล้วก็ถอยแล้วยาว
ยกจดจนร้อน
ตื่นจน ใส่จีขาวอยู่แถวป่า
เอาเพิ่นบ่แกะให้
เอาชึกแล้วก็ไปเลยเลย ไปพ้อเห็ดได้เล่านะขึ้นมาแต่ภาคห้อง
เรายังชินก็ชิน
เราก็ย่างขึ้นมาแม่ชุมเฮาพ้อเห็ดพอดีโพ
แล้วสิว่าอิหยังแม่ซีคือยังมาหาเห็ด
บ่เราชวนเราพ้อผีบ่ได้ <laughs> ชี้ขาวๆ นี่ โอ้โห แล้วก็ถอยหลังยาวเลยจักเราไปทางใด
บ่ย้านจะอิหยังตื่นนะ
เฮาก็เอิ้นอำมาลาแล้ว เฮาก็ย้านแล้ว
เฮาก็ยังย้านเรา
ไปหาแต่เช้าพุ้น
เช้ามืดมืดโพด
สรุปอันที่ไปวัดไปหาเห็ดนี่เอง <laughs> ไปนอนหาเห็ด บ่ได้ไปถือศีล
ถือ นอนถือศีล
ทั้งถือทั้งหาล่ะ
สงสัยอันเห็ดปวกเขาเก็บคืนนี่เลย
อันนี้เพิ่นก็แบ่งให้วัดเนี่ยเด้
บ้านเขานี่เลยกกไม้
พุ้นแล้ววัดป่าพุ้นน่ะ
ไม่เดินแคมกว่าไผ่
เสียงคือว่าเฮาย่างลัดมามือก่อน เอ้า มัน
โอ้ย แต่ละมื้อ เออ
ดอกไม้ยังเล่มอยู่เช้านี่ คือสิแม่นมันจุ่ม
สิแม่นว่าเขาน่ะแล้วเก็บพอมันเก็บ
กูไปมันเช้ากูซ่องอยู่เห็นแต่หากมันขาวขยาอัน กูก็มันบ่เห็นจุ่มมัน
พอดีได้จังหันเลยได้เห็ดนี่ 2 โมง 3 โมง
คือตัน
ตัน
ดอกจุ่ม
เป็นลำ
จะแม่นดมทั้งปาดทั้งดม
เบิดให้กินมันจะเบิดเลยเสียงนะเก็บตั้งแต่ดมตัวแม่ดมตั้งแต่เก็บ
ถูกประมาณ
บ่ต้องหัก
เห็ดสะงะอยู่ในบักหินน่ะจนเงื้องเลย เป็นตะหมวนนะ เป็นเนินบักหินลงกันนะนะชะลอน
ทางคอยห้องน้ำพุไปทางนั้น
ทางน้องจกใหม่
เออ ขึ้นมาข้างพี่ ทางหลังห้องน้ำลงไปได้ไฟไหม้บ่
บ่ได้ลงซ้ำเนาะ ลง
ทางนั้นก็ออกเห็นทาง
เฮาบ่ได้ออก
โนนบักหินนะ
ลงแต่ก้นหนองนะหน่อยเดียวก็ย่างไปทางต้นตะกบนะ
เขาสลอยก็ไปบ่ฮู้ว่าได้บ่เนาะ
ไปทางนี้บ่
ไปแถวนี้แหละ สรุปแล้วคันไปไกลอะบ่ได้พี่น้อง มันกายเห็ด
กายเห็ด
ลาบลาบ
คันแถวนี้น่ะได้อยู่ดอก พอได้
หม่องที่เคยเก็บอันเมื่อก่อนน่ะ คิดว่ามันสิหลาย สงกสงกไป เพราะบ่มีจักดอก
กับดอนป่าลงมาตรงเฮียนน่ะเดี๋ยวนี้ เออ ปิดเสียงไว้นะพี่น้อง
ดอนข้างบ้านอันนี้นะ
นี่นะ ได้เลาะลงมาห้องหน้า
บ่ทันมีจันดอก บ่ทันมีจันแทน
ออกดีได้นะ
ดึกดำบรรพ์
เออ นี่ก็ทางอันห้องหน้า เห็ดละโงกใหญ่เด้ เห็ดละโงกขาวน่ะ
เออ เห็ดละโงกเหลืองก็มี
ส่ำสองกำปั้นเนี่ย ดอกใหญ่ๆ อีหลีเด้ อันที่มันออกแบบสีไข่แน่เด้ สีน้ำตาลแน่เด้ เห็ดละโงกขาวดอกใหญ่ส่ำสองกำปั้น แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้เห็ดละโงกอะบ่ค่อยมีพี่น้อง หางก็สิเริ่มออก เออ
เห็ดเผิ้งบ่ออก
แต่เก่าแต่ละปีเนี่ยเขาขายก็สิเว้าบ่ แสดงว่าเขตอื่นก็บ่ปานใด
ปีนี้ปีเห็ดปวกค่ะวะเนาะ เห็ดปวกหลายแฮง
แกงก็ได้จ้ะ
ก็ได้หลายเติบพี่น้องจ้า
เด้อ เอาเลยมาให้เบิดมันอึด
นี่แหละอาหารเช้า แกงใส่ผักติ้วผักอีตู่หอมๆ
ใส่อีก ใส่เบิดหั่นแหละ
เห็ดเก็บมาแต่วัดนะจ๊ะ บ่มีไปนะบ่ได้พี่น้อง เสียเที่ยว อดหลับอดนอน แกงเห็ดละโงก สดน้ำร้อนๆ เรียบร้อยแล้ว เอาผักอีตู่ลงไป นี่หอมๆ
อีแม่ไปหานำ
ไปกินทางหม้อ
ปาดน่ะ
ฝน
กูเก่งในวัดคือกันใส่น้ำน้อยเดียวเดี๋ยวบ่โค้งหม้อต้มดู
เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม แกงเห็ดละโงกหอมๆ ใส่ผักติ้วผักอีตู่
ดอกบานมันแกงให้พ่อ
แล้วมันแนว
นี่แกงเห็ดละโงก แล้วก็ก้อยกุ้งขั่วพี่น้องจ๋า ทอดไข่ เมนูอาหารเช้าวันนี้
ออกจากวัดก็ได้กินเลยจ้ะ
อ๋อเหรอ
อำมาลาว่าเก็บได้บักหลายหนึ่ง อันดอกบานนะเอาไว้ให้ยาพ่อแกง <laughs> ดอกจูบนะมาแกงเอง
ดอกบานแม่นห้อยเนาะ ว่าได้เป็นกระต่า
หนึ่งมันก็มีนะ บอกออกมา บ่ขาย
แกง
ปะเราสิกินเบิด
กินเบิด
นึ่งเห็ดก็มีในตู้นี่ เมื่อวานสวรรค์พากันไปหาเพราะว่าได้บ่
ได้ พอแกงแล้ว
โคกใหญ่เนาะทางพุ้น
เมื่อวานนี่ก็
สรุปมีแต่ข่อยบ่ได้ไปไกลโพด
โคกมันกว้าง
เฮ็ดจะมาปีได้พอแกงอยู่ไหน ให้กูแกงแรง
เค็ม
มันเค็มไปใส่กูชิม
กูเฮ็ดใส่ปลา
ให้มันพอดีกูบ่
แม่นบ่ โอ้ แม่ใหญ่
กูกินเค็มมันยังเค็ม
เสียดายกุ้งได้ล้างน้ำเลย
เอาไปสอน
ใส่น้ำจุ๊บ
เฮาเห็นหมูใส่แล้ว
เฮาก็ยังว่าเป็นผีบ่เห็นคือบ่เห็นหายเลย
เขาก็คิดว่าเขาเป็นผี
แล้วนะมาแต่พังนั้น
แล้วอะไรอยู่
เข้ามา
ได้ เดี๋ยวเบิ่งเห็นได้นะ
ซุมื้อนี่ไปหาเห็ดบ่ต้องไปหาไกลพี่น้อง หาไกลนะมันบ่ได้
ข้างวัดเราก็
ไปหาอยู่ในวัดกับอยู่ในป่าช้า สองบ่อน
พวกหากินแถวนี้
อันนี้ก็ไปหามาอยู่ในวัด
เอ้า แม่มันซี่ว่าแม่มันซี่นั่นเด้ เพิ่นมาจังหันแล้วเพิ่นก็เสื้อแขนยาวก็บ่มีแล่นลงพุ้น หม่องก้นหนองหม่องเฮาลงนั่นแหล้ว
อ๋อ เราไปหาเห็ดแล้วจอดรถไว้
เพิ่นก็ลงไปพุ้นอีก
เคยออกเลย
ไล่อยู่ยักษ์จนเฮาบ่ได้ลง
อยากกิน
เพิ่นยัง เพิ่นเห็นกูหิวเฮ็ดมาเพิ่นลงไปแล้ว
เอาเห็ดหมูหักเลยบ่
ก็เพราะเพิ่นนั่นแหละพี่ ปกติมันออกแต่หัวปีนะ กับช่วงดำนาแล้วนะ
บ่ขี่รถไปหาอยู่บ่
ใช่
หน้าปะติม
เราบ่ฮู้ ตะกี้อีจ่ายมักลง
แต่เก่าซุมนะแต่ซีวิไลเนาะ
ชาวนาเราไปบ่จ้ะ
เมื่อวานเราก็ได้หลายเลย แม่เราไปยังพุ่นอ่ะ ไข่มา
มาแต่หาเห็ดบ่ ชิมดูสิ ก้อยกุ้ง
อร่อย ปากเปื่อย
เขาติดมือไว้พี่
นี่น้ำมันไข่เหรอ
แซ่บอยู่แกงเห็ด
สุขภาพ
เอาไปนั่น ก็บ่เคยกินนะแกงเห็ดระโงก
มึงไปแล้วทางนี้แบบ เห็ดระโงกขาวนี่หัวเทียงมันเยอะเฉยๆ ทาง
หัวเทียงเฮาก็ออกคือกันแถวดอนแม่ทะมอนนะ
หัวเทียงเยอะๆ ลงไปหา
เม็ดหาดอก
เบิดสำนัก
หาดอก จุ่มบะ
ไปแถวนี้อีกบ่เฮา
กับในหัวโศกนะจ๊ะ เดี๋ยวรุ่น หัวโศกน้ำเพิ่นต้น
กับจาน
โศกน้ำ
ย้อน
แถวนาเหือนะ
มักน้ำ
พิภาษา ลุ่มพิภาษาลงไป
เออ เออ บ่อนเฮาเก็บกับจากแถวเห็ดเผิ่ง
น้ำหิน
เฮายังคิดฮอดจ่อยๆ อยู่ตัว
มันสิออกแต่หมองออกได้ เปลือกมันแข็ง
นี่แหละ
หางหน้าเฉยๆ ก็ออกมาเห็ดระโงกขาวนะ
แน่นดอนแต่แอนก็ยังออก
แสดงว่าแถวนี้นะกำลังเริ่มบ่ทันได้บาน
เขาเลาะทั่วกันเลย
ญี่ปุ่นกับไข่ก็มี บานก็มี
ทั่วยานะมันดวงไข่ดวงมัน
คนเงินอยู่
เนี่ย เขาใหญ่อันอย่างไก่ห้างใหญ่
แทบจะมีป่ายหา
ไปดำนาซอยเขานะจักมื้อ ไปจักมื้อนะ
บอกไม่พอ
บ่มาดำของตัวเองบ่ มาเด้อ แกงเห็ดระโงก หามาแต่วัด
มาทางนั้นเพราะว่าแถวถ้ำพระเด้อ เขายังดำนาหลายเด้อ
แดงมันไม่ยังบักลาย
นี่ดิ เมียแต่แอนนี่ก็เพิ่นก็ไปดำนาจ้างเพิ่นล่ะ ผ่านกุฏิกิเพิ่นไปดำนาจ้างเพิ่น
เขาให้เขาแก่ใส่รถ
เขาเจ้ายังดำนาหลายอยู่
ช่วยไปดำให้
เขาแก่ใส่รถคนใดไปนะ รถหนึ่งผ่านวัดนะ
เขาก็หากระเดอะวางฝนตกทางนั้นน่ะ ตะกี้เขาบ่รู้นี่น้ำนั่น
แม่ แม่นี่เด้นี่แม่
กินผมนี่ค่ะ
คิดว่ามันน่ะ
จะไปทางไหนครับ
ใช่นี่
เด้นะแม่เมื่ออีพอเบิ่ง
นี่นะครับ
อยู่นะครับ
ที่มากับป่า
อย่าง
เส้นผมมันยังงาม
ผมในไม่งาม
เห็ดระโงกก็คือมันจะคืออันจั่วหน่อยนะ โอ้ แบบมันเริ่มเขาทั้งได้
ปกติเห็ดละโงกอันเหลืองมันเป็นหมู่นะ เห็ดละโงกแดงเนาะน้อยๆ อ่ะ
แม่น
เอาไว้มันแถวบ่ได้หน่อยบ่ได้น้อยเนาะ
มันก็จุกอยู่เนาะ
มัน 15 ดอกหรือ 20 ดอกแบบนะ คือหลายแล้วนะ หมู่เดียวพอแกง
เคยพ้อหมู่ใหญ่นั้นเป็น 20 30 เนาะ
เขาเคยได้อยู่คนเดียว
เป็นหมู่ไป
มีในแคมป์น้องได้สองดอกเนาะ
มันบาน แต่ว่าจะหน่อยเกินหมู่บ่จ้ะ
แม่นบ่บานนะเนาะ ที่เฮาเก็บอันแกงให้ยาพ่อนะ
จุ่มงามเลยนะ อันใหญ่ๆ เนาะ
ดอกบางใหญ่จำ
แบบพอได้เมื่อวานเด็กเลยทำ
เอาติดมือ
มันบ่ได้หกนะ มันหาง่าย
ออกเป็นแปลง
แต่มันละโกะอยู่
แต่นนแท้
แนมไปแล้วมันขาว
มันยุ่งลายให้
เคยไปยังว่าตอนนั้นนะ ในทางลงอัน ลงอันถ้ำนะ เห็ดมันยังออก
เขายังคิดไปที่ร้อนๆ ไปบ่เห็น เป็นแต่ออกเห็ดไข่เห็ดละโงก
เด็กจงว่าเขาจะกินมา เน็บตอนนี้คือสิตายเหลืองอันนี้แบบน้ำมันแห้ง งัวกินในเดินน่ะเนาะ ผักบัวละพานี่ก็ได้ กัดแล้วกัดอีกอยู่ในหัวน่ะ
คุยเมืองเฮือน
ยัง
มันน่ะ ข้างหัว งัวกัดน่ะ ขุดมามันแตก
ถ้าอันนี้เอาไปเสียบในทางแบบนี้แหละได้เลย คุยเดียวพอยังกลางหัว
บ่ต้องย่านมันเบิด
ที่คอยคุยนั่นคือมันบ่แซ่บ
ปากเขากินหมากใหม่ถ้ากินแกงเห็ดนะ ซิมแล้วจะเป็นแบบ
คือไรมันก็เค็ม
คือมาไม่เท่าแล้วแกงเห็ด เตอเราแหละเราไปกิน เราก็ได้
แล้วมักแกงเห็ดละโงกคือ
จุ่ม
มันได้นึกมันก็เอา
เมื่อแล้ว
ยายอยู่บ้าน มาแต่วัดแหละอยู่บ้าน
เราเชียร์เนี่ยการช่วงมือเพิ่นน่าจะออกมา
สองสามมื้อ
เป็นไง
เดี๋ยวนี้
ว่า
จุ่มเดี๋ยวนี้นอนบ่ได้ ฮ้อน น้อยหนึ่งก็ฮ้อน
นั่นแหละพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็อาหารเช้าก็แกงเห็ด เก็บเห็ดมาแต่วัดเนาะ ส่วนดอกบานมาก็ไว้หลวงพ่อแกง อันสันเพล ดอกจูมก็เอามากินเอง อันนี้คือความคิดอำมาลา บอกว่าดอกบานมันนั่นหลวงพ่อกินง่าย
เพราะว่าบ่ได้เอาดอกบานมาก็คือแบบว่า เพื่อเฮาฮอดเฮือนมันก็เละเนาะ
เอาแนวนั้นบ่
เว้ย มันบาน
คันแม่นดอกจูมคือสิเอามาเบิดบ่
มันบ่มีหม่องใส่ มันใส่ถุงยาง
ใส่ถุงยาง
แม่ชีเพิ่นก็บอกอยู่ คือบ่เอาเมือแกงเฮือน บ่ เพื่อมาเฮือนมันก็แตกเบิด
เอาไว้
ก็เลยออกจากป่าแล้วก็เลยแกงให้เพิ่นเลยจ้ะ แกงแล้วแล้วก็มาพี่น้อง ได้หลายเครื่องหม้อพุ้น เพิ่นมาจะบิณฑบาตเพิ่นก็ถ่าสันได้
มาแล้ว
เพิ่นก็ถ่าสันแกงเห็ด
แกงมันฮ้อนแซ่บอยู่ดอก
เหมือนแกงเข้มเลยอะ
ไปแล้วท่านผู้ชม
สามีจ้า สวัสดีจ้า
สิไปหาอีกบ่นี่
บ่ฮู้ไปหาต่อ
บัดเมื่อวานบ่คือไปหาซะ
อย่าไปย่างมันมืดนะ
เมื่อวานนี่เขาจักด่ามันก็ ก็บ่ฮู้ ก็มาก็ได้ฮู้เด้ มันก็พอได้อยู่ มัน โอ้ย ป่าเขาทำมากว้างคักกว้างแน่ โอ้
ไปหา
เอามาให้ชื่อนะ ตอนเช้านะมันได้บักงาม มันมีแต่จุ
ข้ามอยข้ามห้องไปพุ้น
มันก็ตายจากไป